ปลูกผมแล้วเกิดเหตุการณ์แบบในรูปนี้ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอปั๊บ DrP Hair Hero นะครับ วันนี้หมอจะมาเล่าถึงภาวะแทรกซ้อนอย่างหนึ่งที่พบไม่บ่อย แต่ก็ถือได้ว่าเป็นภาวะแทรกซ้อนที่ค่อนข้างรุนแรงในเคสที่มาทำการปลูกผมนะครับ จากในรูปนี้หมอหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ใช่เคสของหมอนะ จะเห็นว่าในรูปเนี่ยตรงกลางศีรษะของคนไข้เนี่ยมีเนื้อเยื่อ กลายเป็นสีดำนะครับ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าผิวหนังตรงส่วนนั้นขาดเลือดแล้วก็มีการตายเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นสีดำเนาะสาเหตุเนี่ยเกิดตามหลังการปลูกผมนะครับ โดยปกติแล้ว ในเคสที่ทำการปลูกผมเนี่ยจุดตรงกลางตำแหน่งนี้จะเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางเขาเรียกว่าเป็น watershed zone เป็นโซนที่อยู่ส่วนปลายของแขนงของเส้นเลือดมาเลี้ยงนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นจุดที่มีโอกาสขาดเลือดมากที่สุดนะครับ ในกรณีที่เราทำการปลูกผมด้วยความหนาแน่นอาจจะมากเกินไปก็ได้ หรือว่าคนไข้มีโรคอะไรบางอย่างที่มีความเสี่ยงในเรื่องของเส้นเลือด เช่นเป็นเบาหวาน หรือว่าสูบบุหรี่ค่อนข้างจัด พวกนี้เนี่ยจะทำให้เส้นเลือดส่วนปลายมีปัญหาเนาะ รวมถึงเทคนิคในการทำอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นความลึก ของการปลูกผมที่มากเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้เส้นเลือดด้านล่างเนี่ยบาดเจ็บค่อนข้างเยอะ ความถี่ที่มากเกินไปก็ทำให้เกิดเส้นเลือดบาดเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับ รวมถึงปริมาณยาบางอย่างที่ใช้เยอะเกินไป อาทิเช่น ยากลุ่มห้ามเลือดให้เลือดออกน้อยในขณะที่ทำการปลูกผมเนาะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยโดยปกติแพทย์ที่ทำการดูแลจะต้องทำการประเมินความเสี่ยงก่อนทุกครั้งก่อนที่จะวางแผนปลูกผมให้คนไข้ แต่ในกรณีที่วางแผนไม่ดีพอหรือว่าด้วยเทคนิคต่างๆ เหล่านี้ที่ผิดพลาดไป ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เนาะตำแหน่งเนี้ยเดี๋ยวสักพักทำแผลไป สักระยะหนึ่งก็สามารถดีขึ้นได้นะครับ แต่ว่าผมทั้งหมดที่ปลูกไปในโซนที่ดำไปแล้วเนี่ยคือเสียไปทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็คนไข้ต้องทำการรักษาแผลตรงนี้ไปอีกสักพักหนึ่งถึงแม้ต่อไปแผลจะหายได้ แต่ก็เกิดแผลเป็นระยะยาว ผิวหนังด้านใต้ก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเกิดพังผืดและคราวหน้าที่ต้องทำการปลูกซ่อมเนี่ยก็จะยากขึ้น แล้วก็ไม่สามารถปลูกได้เท่ากับเดิม รวมถึงยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดซ้ำได้ด้วยนะในคนที่เคยเกิดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะวางแผนปลูกผม สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนไข้ทุกคนก็อาจจะศึกษาไว้บ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้ระมัดระวังหรือว่าเลือกคุณหมอ หรือสถานที่ทำการปลูกผมที่ได้มาตรฐาน แล้วก็คุณหมอมีความเชี่ยวชาญจริง ๆ เพื่อลดโอกาสในการเกิดภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ได้นะครับ